จุ๋มเลยนะคะ แสดงว่า มารถคันเดียวกันนะคะ ทักทายจ้าพี่อ้อยดีกับเชฟตามอารมณ์นะคะสวัสดีทักทายกับเชฟตามอารมณ์เจ้าเก่าของเราไม่รู้ว่าพี่เชฟยังอยู่ไหมพี่เชฟน่าจะลงสวนไปให้อาหารปลาแล้วมั้งคะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็ พอทำงานเสร็จก็ไปเที่ยวคาเฟ่ใกล้บ้านนะคะ คือสนุกสนานไปให้อาหารน้องนกด้วยนะ แต่เสียดายนะคะ ที่ มีคลิปจ้านะคะ อดคอมเมนต์ <laughs> อดคอมเมนต์หน่อยไม่ได้เลยนะคะ <laughs> บอกว่า รักพี่อ้อยคนสวยคนน่ารักค่ะสวัสดีค่ะแม่เปิ้ลทักทายไพเลนเนาะไปแล้วไปแล้วแม่ชบาเห็นแวบแวบแวบนะคะ <laughs> เขานอนน้อยเขาเก่งค่ะเขาเก่งนะคะ พูดให้ AI งง <laughs> พูดวกไปวนมาทำงานประจำนะคะ ทุกอย่างก็ผิดพลาดได้ ถือว่าเป็นบทเรียนนะคะ เราก็จะไม่ต้องทำผิดซ้ำอีกเนาะประมาณนี้นะคะ เมื่อวานนี้ทำงานเสร็จอะไรเสร็จก็ได้ไปคาเฟ่ใกล้บ้านนะคะ ก็สนุกดีไปเล่นกับน้องปลาไปให้อาหาร ไม่พูดดีกว่าเนาะผ่านมาแล้วนะคะ สวัสดีครับคุณฟ้าใสนะคะ จากพี่ช่างออดหรือเชฟตามอารมณ์เนาะโอ้ยพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลนะคะพี่เปิ้ลน้องอ่ะไปเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ไปดูพี่เปิ้ลแล้วก็รู้อะไรเลย เดินเข้าไปในบริษัทหรือโรงงานหรือสถานที่ใหม่ ๆ ที่เราไปพบเจอเนี่ย มันก็จะดูงงๆ สั้นๆ ไม่ถนัดจ้ะใช่ เป็นคนพูดเยอะอ่ะทำคลิปสั้นไม่เป็น บางคนนี่คลิปสั้นเขาปังอ้าวปังเอาแค่เต้นนะคะ หมุนหมุนสองรอบสามรอบนะคะ น้องนันคนสวยคนงามของพี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยบอกว่านะคะรักๆนะคะ ก็แตก30 ล้านก็มี อะไรไม่รู้ <laughs> เราอะเหรอ ต้องคลิปยาวค่ะ ยาวเท่านั้นมันไม่ได้ไม่สวยก็ปรับแก้เพิ่มสีสันให้เขานิดนึง จากนั้นเราก็จะมาเร่ง speed หรือความเร็วเราสามารถค่ะ <laughs> พี่เปิ้ลสวัสดีทักทายกับพี่นันนะคะณพิมรดานะคะ สวัสดีค่ะฟ้าใสในใจคุณนะคะ จากพี่นางปริยาอ่อนสังใช่ไหมเอ่ยอ่านถือบเนาะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เป็นเพื่อนใหม่เนาะเรายังไม่มีมือกันเลยนะคะ ขอบคุณที่ แวะเข้ามาทำประสบการณ์ของน้องนะคะ แม่ชบาทักทายพี่อ้อยนะคะ น้องจิ๊บน้องจิ๊บนอนหรือยังนะคะ พี่อ้อยถามนะคะ ไม่ดีตัดออกให้ด้วย <laughs> สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบไลฟ์นะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายคุณยายจ๋าก็ทักทายกับแม่ชบานะคะ สวัสดีค่ะ คุณลำไพนะคะ จากพี่ นันนะคะ ได้เอาอ่านซื้อว่าสัตว์อ่านจังได้นะคะอ่านบ่ทันแล้วนะคะ <laughs> อ่านชื่อเพื่อนให้พี่ด้วยเด้อ ทั้งวันนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ คุณลุงสินธรนะคะบ่าย 2เนาะก็ เป็นกำลังใจเป็นแนวเต้นอะน้องเห็นเขาเต้นแล้วปังกันจังเลยแต่ว่าเราจะเต้นได้เหมือนเขาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ <laughs> สวัสดีแม่ชาวบ้านนะคะขอให้งานแค่ไหนจะแดดร้อนอากาศอบอ้าวแค่ไหนก็ไม่มีเห็ดให้เก็บ มีนาทีนะคะพี่ อีก4 นาทีนะคะพี่ๆเพื่อนๆก็สามารถทักทายกันได้ตามอัธยาศัยนะคะน้องจะมาเล่าว่าที่ตัดออกให้ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะพอจะบอกว่าทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกดวงนะคะหรือว่าไอออดของเรานั่นเองเนาะไอออดผู้น่าฮักนะคะไอออดนี่ก็มีพี่ออดหรือว่าช่างออดนะคะเขาก็ AI ค่ะถ้าคำไหนผิดตัดออกนะอย่าให้สีเหลืองนะไม่เอานะตัดออกนะเดี๋ยวลองใช้สูตรแม่ส่งกำลังใจนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอยใสสตอรี่นะคะ อาจจะพิมพ์ผิด ครับนะคะความท้าทายและก็เปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆเนาะ มันสามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำออนไลน์หรือ สวัสดีตอนเช้าค่ะดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะเจอกันทุกวันดีใจทุกครั้งที่ได้เจอนะคะแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้มานั่งเราทำคลิปสั้น3 นาทีไม่ได้เอ้ยไม่เราทำคลิปเดียว10 วิ15 วิไม่ได้นะคะเราเป็นคนพูดเยอะ จะบอกว่าการที่เราไม่เก่งอะไรสักอย่างแล้ว เราฝึกนะคะฝึกบ่อยๆทำบ่อยในคลิปของเรานะคะให้น่าดูมากขึ้น สวัสดีค่ะพี่จิราพรขอบคุณนะคะที่มาส่งลงเวทีท้ายๆ36 นาทีแล้วจ้าอีก4ขำมานะคะใช่พี่เปิ้ล แล้วเขาพูดแบบเขาพูดแบบเขาอยากจะพูดอะไรก็พูดอ่ะพี่เปิ้ลคือไอดอลหนูเลยนะคะสวัสดีคุณณพิมรดาจากคุณยายจ๋านะคะพร้อม ให้ mini heart นะคะสวัสดีค่ะเจนันเลิศมากนะคะก็ พี่เปิ้ลนี่เขาเก่งเรื่องทำโบนัสในไลฟ์สดนะทุกคน เขาปังมากนะคะพี่เปิ้ลเขา สวัสดีตอนเช้าค่ะดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะเจอกันทุกวันดีใจทุกครั้งที่ได้เจอนะคะแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้มานั่ง ขออภัยลืมเปิดไมค์พูดไม่หยุด <laughs> เขาบอกที่ได้มานั่งตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณสรัญยูไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะสบายดีไหมเอ่ย สะดุดก็บอกกันได้นะ แต่ใกล้มากก็ไม่ดีนะคะกล้องนิดนึง มาแล้วค่ะมาช้านิดนึงนะคะมันจะมีให้เปิดคำบรรยายอัตโนมัติบางทีเขาก็จะพิมพ์ให้เราเป็นตัวหนังสือเนาะเราไปดูคลิป แต่คำบางคำอ่ะนะคะทุกคนนะคะ แล้วล้างจานแล้วนะคะป๋าบอกพี่อ้อยมาค่ะป๋าจุกกู้จุกกู้กับพี่อ้อยหรือยัง <laughs> เห็นให้มาส่งกำลังใจเนาะ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรมาสายคิดว่าจะไม่มีใครมารอเราแล้วต้องการแล้วเราก็ หาจังหวะที่มาต่อกันให้มันลงล็อกให้มันพอดีแล้วก็ จากนั้นเราค่อยมาสะดุดก็บอกกันได้นะ แต่ใกล้มากก็ไม่ดีนะคะกล้องสะดุดก็บอกกันได้นะ แต่ใกล้มากก็ไม่ดีนะคะกล้องซ่อนมันเป็นเรื่องเดียวกันอะไรประมาณนี้ <laughs> แต่คลิปสั้นเรียวอ่ะพลอยทำไม่ได้เนื่องจากเวลามันสั้นนะคะทุกคนนะคะ แล้วล้างจานแล้วนะคะป๋าบอก พี่อ้อยมาค่ะป๋าจุกกู้จุกกู้กับพี่อ้อยหรือยัง <laughs> เลยนะคะ สวัสดีค่ะน้องพี่พิมพ์นะคะพี่นางทักทายพี่พิมพ์นะคะเอ้ยพี่นันนะคะกดก่อนนะคะเอาว่าจะ มีอะไรหลายๆอย่างที่ละเอียดอ่อนเนาะเพราะว่าเป็นนกเขาเลี้ยงที่คาเฟ่แล้วให้นักท่องเที่ยวไปเล่น สวัสดีตอนเช้าค่ะดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะเจอกันทุกวันดีใจทุกครั้งที่ได้เจอนะคะแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้มานั่งกินแก้วเดียวนะไม่เคยล้างแก้วนะคะชงแล้วชงอีกแก้วเดียว <laughs> เขาเอิ่นว่ากินสองจอกถ่ายกับพี่ นิรมุนนะคะพี่นิรมุนคนสวยนะคะ พี่ออดเปิดบ้านไหมคะเช้าน้องนุกอยู่นะแต่ว่าถ่ายไม่ได้เพราะว่าเป็นนุกเขาเลี้ยงเนาะเราก็เลยถ่ายมาแล้วแต่ลงแบบว่าลงเพจไม่ได้นะคะคนแบบนี้ทำงานต้องอยู่คนเดียวเท่านั้นนะคะ พี่จุ๋มสวัสดีกับพี่จิราพรนะคะขออภัยนะคะน้องอาจจะไม่ค่อยได้อ่านเมนต์เนาะพอดีน้องก็กำลังพูดบอกว่าพูดให้ AI งงพูดซ้ำไปซ้ำมา โอ้พี่จิราพรบอกว่า นอนวันละแล้วก็อยู่ติดลำธารเนาะยุงก็จะเยอะนะคะขนาดอยู่ในห้องเนี่ยบางทีแง้มประตูนิดหน่อยเขาก็เข้ามาแล้ว <laughs> ยุงตัวเล็กยุงตัวน้อยแล้วก็อยู่ได้เลยค่ะเธอชมฉันใช่ไหมชมสินะคะพี่น่ารักนะคะสวัสดีคุณเปิ้ลจากป่าคนตีนภูสวัสดีน้องนันจากพี่จุ๋มด้วยวันละ2 รอบแต่ว่าน้องกินแก้วเดียวนะแก้วอันเดียวอ่ะไม่ได้ล้างชงไป2 รอบ <laughs> มีความสุข ทุกๆเช้าค่ะนะคะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันและทุกๆเช้านะคะ แม่ นะคะ แล้วก็ฟ้าใสในใจคุณสวัสดีทักทายกับพี่จุ๋มนะคะ สวัสดีค่ะป๋าจากแม่เปิ้ลนะคะ สวัสดีจ้าแม่เปิ้ลนะคะ จากพี่ณพิมรดาของเราเป็นธรรมชาติ ถึงแม้ว่าน้องจะ พูดผิดบ้างถูกบ้างนะคะ เคล็ดลับและ เทคนิคและเคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะพี่เปิ้ลมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังมาเล่าอีกแล้ว <laughs> เล่าอีกแล้ว กับการพากย์คลิปพากย์เสียงนะคะ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆหลาย ต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอยสายสตอรี่นะคะ หรือว่าไอออดผู้น่าหักของเฮานั่นเองเนาะลงแล้วบ่จ้าลงแล้วบ่ เดินทางปลอดภัยทั้งไกลและทั้งไปและกลับนะคะ ขอให้ พี่จุ๋มไม่ดีตัดออกให้ด้วย <laughs> สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบไลฟ์นะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จัดงาน 12 สิงหากันนะคะ ก็แวะหาของกินหาอะไรอย่างเนี้ยแต่ เมนูยอดฮิตค่อนข้างมีหลายร่างนะคะ คนนี้ บุญประกอบ ธรรมวงศ์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยจ้าคนเก่งของพี่นะคะจาก